สวัสดีค่ะ หันธนิดายอดพิจิตรนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ แล้วก็ไฮเปอร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูมิพัฒน์กรุ๊ปนะคะ อันดับแรก เราจะให้ดูว่าซองนี้มี สิบสองจุดห้า กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูศักยภาพในการใช้งานนะคะ ส่วนรายละเอียดการใช้เดี๋ยวหลังจากที่พ่นผักบุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ หนึ่งช้อนกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แต่ตัวนี้น้ำเขาแค่หนึ่งลิตร เราก็จะใช้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวดูศักยภาพของเขานะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเขาคืออะไรและประสิทธิภาพเขากับพืชเนี่ยเขาจะช่วยอะไรพืชได้บ้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องมาฉีดพ่นผักบุ้งที่เหี่ยวๆอยู่นะคะ การฉีดพ่นนะคะพ่นเป็นละอองฝอยนะคะ ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยเท่านั้นนะคะซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ เขาคือนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรนะคะ เป็นอีออนเล็กๆที่เล็กกว่านาโน พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีค่ะ โดยที่ไม่ต้องผ่านขบวนการสังเคราะห์แสง แล้วในนี้เขามีอะไรบ้างซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ มีธาตุอาหารของพืชครบทั้ง สิบสาม ชนิด บางท่านอาจจะแย้งว่าพืชต้องการธาตุอาหาร สิบเจ็ด ชนิด ใช่ค่ะ แต่สามชนิดเนี่ยเขามีอยู่แล้วในอากาศ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนิกเกิลเขาก็อยู่ในดินนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้คือธาตุอาหารของพืชครบ สิบสาม ชนิดซุปเปอร์ไมโครมิกสามารถปรับสมดุลให้กับพืชได้นะคะ เมื่อเราฉีดพ่นเป็นละอองฝอยไป เขาจะสามารถปรับสมดุลให้พืชในแต่ละชนิดได้ว่าพืชขาดอะไร เช่น ดอกเขาขาดอะไร ลำต้นเขาขาดอะไร ใบเขาขาดอะไรนะคะ ตัวนี้ซุปเปอร์ไมโครมิกเอาอยู่นะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยทางดินอย่างอื่นนะคะ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยทางดินอย่างอื่น แต่ตัวนี้นะคะไม่สามารถช่วยเรื่องแมลงได้นะคะ แมลงเชื้อราช่วยไม่ได้ สามารถฉีดพ่นร่วมร่วมกับแมลงและเชื้อราได้นะคะ แต่โดยธรรมชาตินะคะ เมื่อพืชเขาเติบโต พืชเขาแข็งแรง เขาจะสามารถต้านโรคได้นะคะ แล้วไฮเปอร์ตัวนี้คืออะไรคะไฮเปอร์คือตัวขยายเซลล์นะคะ ขยายเซลล์ยังไง ปกติพืชของเรานะคะ ขยายเซลล์วันละหนึ่งรอบนะคะ แต่เมื่อใช้ไฮเปอร์เขาจะขยายเซลล์ชั่วโมงละรอบนะคะ เพราะฉะนั้นในการปลูกพืชเราไม่ต้องขยายกันบ่อยๆนะคะ ขยายแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอนะคะ สำหรับไฮเปอร์นะคะ อัตราการใช้งานใช้ยังไงคะ ถ้าเป็นพืชล้มลุกนะคะ พืชล้มลุกที่เป็นพืชต้นอ่อนต้นกล้าต่างๆนะคะ หนึ่งซองนะคะ ใช้ได้กับน้ำ หนึ่งพัน ลิตร หรือหนึ่งช้อนนะคะ ใช้ช้อนนี้นะคะ ใช้กับน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าพืชล้มลุกที่เขามีดอก ออกดอกออกผล อย่างเช่นฟักทอง สับปะรด พืชล้มลุกที่เขา มีผลนะคะ เมลอน พอเขาออกดอกออกผลเราใช้ สองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ หรือไม่ก็สองซองต่อน้ำพันลิตรนะคะ อันนี้คือในเรื่องของพืชล้มลุก เช่นมะเขือ ฟักแฟงแตงโมนะคะ แล้วก็ผักสลัดต่างๆนะคะ ส่วนพืชไม้ใหญ่นะคะ อย่างเช่นมะม่วงนะคะ อย่างมะม่วงต้นนี้นะคะ ฉีดพ่นไปสองครั้งนะคะ เจ้าของบอกว่ามะม่วงไม่ออกช่อไม่ออกดอก ฉีดพ่นไปสองครั้ง ดอกเขาออกมาเห็นไหมคะ ช่อยาวแข็งแรงนะคะ การใช้กับพืชยืนต้นนะคะ เราจะต้องใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ ถ้าพืชยืนต้นเขายังต้นเล็ก เช่นทุเรียนต้นเล็ก มังคุดต้นเล็ก มะม่วงต้นเล็กที่ยังไม่ออกดอกออกผลนะคะ เราใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกสองช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ หรือ สองซองต่อน้ำพันลิตรนะคะ แต่ถ้าเขาติดดอกออกดอกออกผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงมะยงชิด ไม้ยืนต้นทุกชนิดนะคะ ใช้สี่ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสี่ซองต่อน้ำพันลิตรนะคะ ส่วนไฮเปอร์นะคะ กล่องนี้นะคะ ไฮเปอร์เราใช้ครั้งเดียว ครั้งเดียว ตัวนี้คือ หนึ่งกล่องนี้ใช้ได้กับน้ำ ห้าร้อย ลิตรนะคะ ห้าร้อย ลิตร อัตราการใช้วิธีใช้ก็คือไฮเปอร์โทษค่ะไฮเปอร์ทูเราใช้อัตรา สองจุดห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ผสมกับไฮเปอร์วันไฮเปอร์วันใช้อัตรา สิบห้า ซีซีนะคะ ตัวนี้ข้างกล่องมีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือการใช้งานซุปเปอร์ไมโครมิกกับไฮเปอร์นะคะ วันนี้ รายละเอียดในส่วนของการใช้งานมีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานจริง เดี๋ยวหันจะอัปเดตให้ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นผักบุ้งไหมคะ ฉีดไประหว่างที่ทำคลิปอะค่ะ เมื่อสักครู่เขาเหี่ยวอยู่ ตอนนี้เขาฟื้นตัว ในขณะที่ข้างล่างดินแห้งมากเลย เห็นไหมคะ ซุปเปอร์ไมโครมิก ดูดซึมไปใช้ได้ทันทีจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ